บทที่หนึ่ง อา หลินเย่าหยางสัมผัสสมองส่วนหลังที่เจ็บปวดของเขา มีบางสิ่งที่คลุมเครือคล้ายงูลอยอยู่ในอากาศ หลินเย่าหยางไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรเขามองไปรอบๆตัวทันใดนั้นสิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศก็กลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปในหว่างคิ้วของหลินเย่าหยาง ชั่วขณะหนึ่งหลินเย่าหยางรับรู้ได้ถึงเศษเสี้ยวความทรงจำนับไม่ถ้วนในสมอง หลินเย่าหยางได้ความทรงจำมาว่าเขาเคยเป็นจอมยุทธขั้นแปดในขณะเพื่อนร่วมรุ่นนอของเขาส่วนใหญ่อยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธขั้นสามหรือสี่จากความทรงจำเมื่อตอนอายุสิบสองปีเขาก็ได้ฝึกฝนจนมาถึงระดับจอมยุทธขั้นสองแล้ว การสืบทอดตระกูลหลินอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือของเขา นายกเทศมนตรีของเมืองชิงเย่ที่มีระดับศิลปะการต่อสู้แข็งแกร่งที่สุดในเมืองได้มาเยี่ยมตระกูลหลินเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลหลิน ลูกสาวตัวน้อยของนายกเทศมนตรีเป็นเด็กหญิงที่มีพรสวรรค์เช่นกันเธอเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นหกและมีอายุเท่ากับหลินเย่าหยางเด็กชายอัจฉริยะและเด็กหญิงที่สวยงามย่อมมีเรื่องราว ดีๆการมั่นหมายจึงเกิดขึ้นแต่ทว่าเมื่ออายุได้สิบหกปีเส้นลมปราณของหลินเย่าหยางทั้งหมดก็ขาดสะบั้นความรุ่งโรจน์ทั้งหมดของเขาหายไปเขาได้กลายเป็นคนธรรมดาตระกูลหลินใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อรักษาหลินเย่าหยางแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนักสุดท้ายเขาก็ถูกทุกคนทอดทิ้ง ทุกวันนี้หลินเย่าหยางต้องดื่มยาที่ตระกูลให้มาทุกสัปดาห์เพื่อดำรงชีวิตต่อไปในตระกูลยังมีเด็กชายรุ่นเดียวกันกับเขาหลินฟางลูกชายของผู้ยิ่งใหญ่ในตระกูลหลินหลินฟางดีใจมากที่เห็นหลินเย่าหยางถูกทอดทิ้งเพราะก่อนที่หลินเย่าหยางจะถูกทอดทิ้งเขาถูกข่มมานานเกินไปแม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะดีแต่ก็ไม่มีใครจำเขาได้ในฐานะอันดับสองของรุ่น วันนี้เองที่หลินฟางทำร้ายหลินเย่าหยางแล้วโยนหลินเย่าหยางทิ้งลงมาจากหน้าผาแห่งหนึ่งนี่เป็นเหตุผลที่หลินเย่าหยางมาโผล่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ภายในถ้ำเขาเห็นโต๊ะหินตัวหนึ่งหลินเย่าหยางเดินไปที่โต๊ะหินและเห็นกล่องไม้บนนั้นกล่องไม้ดูเหมือนจะถูกวางไว้ที่นี่มาหลายปีแล้วมันมีรอยแตกร้าวมากมาย หลินเย่าหยางมองไปที่กล่องและลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็เอื้อมมือไปเปิดกล่องด้วยความอยากรู้อยากเห็นใครจะรู้ว่ามีลูกไฟอยู่ในกล่องไม้แล้วมันก็พุ่งเข้าไปในหว่างคิ้วของหลินเย่าหยางในทันที แต่หลินเย่าหยางไม่รู้สึกอึดอัดใดๆเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าหลังจากกลุ่มแสงเข้ามาในหัวมันให้ความรู้สึกเย็นในหัวและความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้ก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขาทั้งหมดไม่ไกลนักภายในถ้ำยังมีแท่นหินที่หลินเย่าหยางไม่ทันสังเกตเห็นเปล่งแสงสี ต่างๆออกมาหลังจากที่หลินเย่าหยางยืนอยู่ที่เดิมสักพักก็มีเสียงดังขึ้นในใจของเขาอย่างกระทันหันระบบการสังเคราะห์สากลกำลังทำการติดตั้งหลินเย่าหยางตกตะลึงและอุทานว่านั่นใครจากนั้นก็มีเสียงเดิมดังขึ้นในหัวของเขาระบบพรสวรรค์กำลังดาวน์โหลด ระบบพรสวรรค์ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นระบบการย่อยสลายกำลังดาวน์โหลดระบบการย่อยสลายดาวน์โหลดเสร็จสิ้นระบบการสังเคราะห์สากลติดตั้งสำเร็จแล้วนี่คืออะไรหลินเย่าหยางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็มีความคิดบางอย่างในใจต้องรู้ก่อนว่าในโลกนี้ทุกคนฝึกฝนสิ่งที่เรียกว่าชีซึ่งสามารถเสริมสร้างสุขภาพของผู้คนและยืดอายุขัยได้การฝึกฝนในช่วงท้ายๆอัจฉริยะที่ได้รับความโปรดปรานจากสวรรค์สามารถถมทะเลย้ายภูเขาได้อย่างง่ายดายหลินเย่าหยางสงบลงดูเหมือนว่าเขาจะได้รับมรดกบางอย่างหลังจากตรวจสอบฟังก์ชันการย่อยสลายมันอธิบายว่าตราบใดที่มือของเขาสัมผัสสิ่งใดก็ตามและออกคำสั่งในใจให้ย่อยสลาย สิ่งนั้นจะสลายตัวกลายเป็นคะแนนเพื่อนำมาแลกกับสิ่ง ต่างๆหลินเย่าหยางสังเกตถ้ำเขารู้สึกว่าภายในถ้ำเต็มไปด้วยยอสิ่งแปลกประหลาดซึ่งเขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินมาก่อนเลยความคิดในใจของเขาบอกตัวเองว่าต้องหาทางออกหลังจากเพ่งความคิดของเขาหลินเย่าหยางก็มองเห็นเพียงสีขาวสว่างจ้าเมื่อเขากลับมามองเห็นสิ่ง ต่างๆอีกครั้งหลินเย่าหยางก็ปรากฏตัวออกมาที่นอกถ้ำแล้วหลินเย่าหยางตกตะลึงเขามองไปรอบๆที่นี่คือเชิงเขาของสวนสมุนไพรไม่ไกลจากตระกูลหลินแล้วหลินเย่าหยางก็เห็นหลินฟางยืนอยู่ไม่ไกลจากเขานักเมื่อหลินฟางเห็นหลินเย่าหยางใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เสียงเศร้าหมองกล่าวว่าหลินเย่าหยางยังไม่ตายอีกหรืออย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยแกอีกแล้วถึงได้ส่งมาหาฉันอีกครั้งไม่ต้องกังวลยังไงวันนี้แกก็หนีไม่พ้นตายซะเถอะหลังพูดจบหลินฟางก็ดึงดาบยาวที่มีด้ามจับที่สวยงามออกมาแล้วแทงหลินเย่าหยางหลินฟางแทงตรงที่หน้าอกต้องการฆ่าโดยตรง หลินเย่าหยางใช้มือของเขาปัดป้องตามสัญชาตญาณเพื่อต่อต้าน ในขณะที่มือของเขาสัมผัสดาบหลินเย่าหยางก็ได้ยินเสียงในหัวของเขามีการตรวจพบว่าเขาได้สัมผัสโลหะและถามเขาว่าเลือกที่จะย่อยสลายมันหรือไม่หลินเย่าหยางไม่รู้ว่าการย่อยสลายนี้หมายถึงอะไรแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นและไม่มีเวลาให้คิดเขาจึงตอบว่าใช่ ในทันใดนั้นเองหลินเย่าหยางก็รู้สึกถึงความร้อนจากมือซ้ายที่สัมผัสดาบเป็นผลให้ดาบของหลินฟางกลายเป็นผงแล้วถูกพัดปลิวไปในอากาศ แต่ในสมองของหลินเย่าหยางกลับมีเสียงแจ้งเตือนว่าย่อยสลายอาวุธระดับสีขาวได้รับคะแนนสิบแต้มนี่คือเรื่องจริงเหรอนี่คือสิ่งที่หลินเย่าหยางกำลังคิดอยู่ หลินฟางซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของหลินเย่าหยางรู้สึกสับสนมากจนตะโกนออกมาว่าหลินเย่าหยางเอาดาบคืนมาเดี๋ยวนี้ นี่เป็นดาบที่ตระกูลหลินของเราสืบทอดมาหลายร้อยปีผลงานชิ้นเอกของช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ใบหน้าของหลินฟางแดงก่ำและคำรามหลินเย่าหยางโกรธในใจอย่าง ลับๆดาบระดับปรมาจารย์มีค่าเพียงสิบแต้มเองหรือทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากระยะไกลชายชราที่มีเคราสีขาวตรงเข้ามาหา เขาคือหลินหยวนหนึ่งในผู้อาวุโสตระกูลหลินเมื่อหลินฟางเห็นผู้อาวุโสหลินเขาก็รีบไปหาแล้วเติมน้ำมันลงไปในไฟหลังจากได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของหลินหยวนก็เปลี่ยนไปเขาพูดด้วยเสียงที่ทุ้มลึกกับหลินเย่าหยางว่าเจ้าคนไร้ประโยชน์เอาดาบไปซ่อนไว้ที่ไหน หลินเย่าหยางแซงทำเป็นไร้เดียงสาและพูดว่าฉันไม่รู้ หลินฟางชักดาบมาฟันใส่แล้วฉันก็ปัดป้องมันด้วยมือแค่นั้นผู้อาวุโสหลินจ้องมองและพูดว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ดีที่สุดในเมืองชิงเย่ เพราะดาบเล่มนี้ตระกูลหลินจึงสามารถแข่งขันกับตระกูลอื่นได้หากทำมันหายรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินผู้อาวุโสหลินพูดว่าเขาไร้ประโยชน์เขาก็โกรธในใจแล้วโพล่งออกไปว่าดีที่สุดในเมืองชิงเย่เหรอสามวันให้หลังฉันจะมอบดาบที่ดีกว่าให้แก่คุณผู้อาวุโสหลินได้ยินสิ่งที่หลินเย่าหยางพูดและเยาะเย้ยสามวันหลินเย่าหยางคุณคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะประเภทไหน ตอนนี้คุณมันคนไร้ค่าแม้แต่คนรับใช้ของตระกูลหลินยังเก่งกว่าคุณอย่างน้อยพวกเขาก็ฝึกฝนได้เอาละให้เวลาคุณสามวันถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดอย่าโทษที่ฉันไร้ปราณี หลังจากพูดจบผู้อาวุโสหลินก็พร้อมที่จะจากไปหลินฟางตกใจและร้องออกมาผู้อาวุโสหลินคุณไม่สามารถปล่อยมันไปง่ายๆเห็นได้ชัดว่าหลินฟางเกรงว่าถ้าไม่ฆ่าหลินเย่าหยางในตอนนี้เมื่อหลินเย่าหยางกลับตระกูลจะต้องไปแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการทิ้งคนตระกูลเดียวกันลงจากหน้าผาเป็นแน่หลังจากได้ยินคำพูดผู้อาวุโสหลินมองหลินฟางอย่างเย็นชาทำให้เขาไม่กล้าพูดอะไรอีกเขาต้องติดตามผู้อาวุโสหลินอย่างโกรธเคืองก่อนจะจากไปเขายังหันกลับไปจ้องมองหลินเย่าหยางอย่างโหดร้าย บทที่สองหลินเย่าหยางเสียใจกับคำพูดของตัวเองทันทีที่พูดจบเขาพูดอะไรออกไปแล้วจะไปหาอาวุธที่ดีกว่าดาบเล่มนั้นได้จากที่ไหนขโมยหรือดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ดีที่สุดในเมืองชิงเย่จะขโมยจากที่ไหนหลินเย่าหยางยืนอยู่ที่เดิมเขาเพิ่งโอ้อวดใหญ่โตไปเช่นนั้นหากทำไม่ได้อย่างที่พูดผู้อาวุโสหลินคงฆ่าเขาอย่างไร้ปราณี ลุงของหลินฟางเป็นพี่เขยของหลินหยวนหากเขามีโอกาสในการขจัดอุปสรรคเพื่อหลานชายเช่นนี้เขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไรแม้ว่าหลินเย่าหยางในตอนนี้จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปแต่เขายอมฆ่าคนผิดมากกว่าจะปล่อยมันไปคนใจร้ายอย่างผู้อาวุโสหลินจะปล่อยตัวเองได้อย่างไร หลินเย่าหยางถอนหายใจและเดินกลับไปที่ที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยตัวเองได้คือระบบที่เพิ่งได้รับมาต้องคิดหาทางออกให้ได้โดยเร็วหลินเย่าหยางเดินอย่างรวดเร็วไปที่ตระกูลลูกหลานตระกูลหลินหลายคนเห็นหลินเย่าหยางและกระซิบกันหลินเย่าหยางรู้ว่าต้องเป็นเรื่องดาบที่หายไป แน่ๆหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวในใจหลินฟางและผู้อาวุโสหลินไร้กาจังหวัดจริงๆผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีทุกคนก็รู้กันหมดหลินเย่าหยางเพิกเฉยต่อพวกเขาและเดินตรงไปที่ห้องของเขาหลังจากเข้าประตูหลินเย่าหยางก็รีบล็อกประตูเพราะกลัวว่าจะถูกคนอื่นรบกวน เขานั่งลงบนเตียงตั้งสมาธิเขาไม่รู้ว่าจะเรียกเสียงนั้นออกมาได้อย่างไรเขาถามในใจอย่างลังเลว่าอะไรบ้างที่สามารถย่อยสลายได้ทุกอย่างสามารถย่อยสลายได้เสียงนั้นปรากฏขึ้นในใจของหลินเย่าหยางอย่างไร้อารมณ์หลินเย่าหยางตกใจอย่างไรก็ตามเขารู้แล้วว่าเขาจำเป็นต้องถามคำถามในใจเท่านั้น จากนั้นหลินเย่าหยางจึงถามว่าฉันสามารถกลับมาฝึกฝนอีกครั้งได้ไหมได้ เสียงนั้นตอบทันทีจากนั้นรายการแผงคุณสมบัติก็ปรากฏขึ้นในใจของหลินเย่าหยางชื่อหลินเย่าหยางระดับไม่มีความแข็งแกร่งห้าสิบความคล่องแคล่วสามสิบความแข็งแกร่งทางกายภาพหนึ่งร้อย สติปัญญาหกสิบโชคยี่สิบค่าประสบการณ์ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ระดับถัดไปผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งหลังจากที่หลินเย่าหยางเห็นแผงคุณสมบัติเขาก็ตะลึงดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะแสดงความสามารถปัจจุบันของเขาเมื่อหลินเย่าหยางเห็นคอลัมน์ค่าประสบการณ์เขาก็ตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะตระหนักถึงบางอย่างเขาจึงถามด้วยความกระตือรือร้นในดวงตาของเขาว่าค่าประสบการณ์หมายถึงอะไรฉันยังฝึกฝนได้หรือเปล่า ใช่เมื่อใดก็ตามที่ค่าประสบการณ์ของคุณถึงขีดจำกัดสูงสุดคุณสามารถเลือกที่จะไปยังขั้นถัดไปโดยไม่มีคอขวดหลังจากที่หลินเย่าหยางถามคำถามระบบก็ตอบทันทีเมื่อได้ยินคำตอบหลินเย่าหยางก็เงียบไป จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นหลินเย่าหยางตะโกนขึ้นไปบนฟ้าด้วยความตื่นเต้นพระเจ้าฉันรู้ว่าคุณจะไม่ทอดทิ้งฉันฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่หลินเย่าหยางหัวเราะเสร็จก็ถามในใจทันทีฉันจะรับค่าประสบการณ์ได้อย่างไรคำตอบคือคำถามง่ายเกินไปที่จะตอบนี่ทำให้หลินเย่าหยางพูดไม่ออกหลินเย่าหยางสับสนคำถามง่ายเกินไปเหรอก็ฉันไม่รู้นี่หลินเย่าหยางยังคงถามต่อไปจะเพิ่มค่าประสบการณ์ได้อย่างไร ฆ่าสัตว์ร้ายฆ่าผู้แข็งแกร่งย่อยสลายสมบัติสวรรค์และโลกย่อยสลายอาวุธวิเศษชั้นนำแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินสิ่งนี้เขาก็ขมวดคิ้วตอนนี้ฉันอ่อนแอฉันจะฆ่าสัตว์ร้ายได้อย่างไรหลินเย่าหยางถามใหม่อย่างรวดเร็วจะสร้างอาวุธต้องใช้อะไร แกนคริสตัลของสัตว์ร้ายเชี่ยแกนคริสตัลของสัตว์ร้ายฉันจะเอามันมาได้ยังไง นี่มันไม่ใช่กับดักเหรอเมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็หัวร้อน ระบบน่าเบื่อเกินไปดูเหมือนจะง่ายมากแต่ในความเป็นจริงข้อกำหนดของแต่ละฟังก์ชันนั้นสูงมากหลินเย่าหยางโกรธมากจนโดดออกจากเตียงลงไปบนพื้นแล้วเขาก็ได้ยินเสียงในหัวของเขาเหยียบมดตายหนึ่งตัวค่าประสบการณ์บวกหนึ่งได้รับทักษะพลังแห่งราชามด จากนั้นหลินเย่าหยางก็เห็นค่าประสบการณ์จากศูนย์กลายเป็นหนึ่งเชี่ยไม่ใช่ว่าต้องฆ่าสัตว์ร้ายหรือเหยียบมดตายยังเพิ่มประสบการณ์ด้วยเนื่องจากระดับปัจจุบันของคุณยังต่ำเกินไปโหมดปกป้องมือใหม่จึงเปิดใช้งานอยู่ราวกับระบบจะรู้ว่าหลินเย่าหยางกำลังคิดอะไรอยู่คำตอบก็มาก่อนจะถามด้วยซ้ำโหมดปกป้องมือใหม่กล้ามเนื้อบนใบหน้าของหลินเย่าหยางกระตุกก่อนหน้านี้หลินเย่าหยางอาจถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์รุ่นเยาว์แต่ในปัจจุบันเขาได้กลายเป็นบุคคลที่ต้องได้รับการปกป้องเมื่อคิดถึงแกนคริสตัลของสัตว์ร้ายหลินเย่าหยางรู้สึกเจ็บปวดในใจจะหาสิ่งนี้ได้จากที่ไหนมันคงไม่สมจริงที่หลินเย่าหยางจะออกไปล่าเพียงลำพังสภาพปัจจุบันของหลินเย่าหยางแม้แต่หนูไฟระดับต่ำสุดในเทือกเขาสัตว์ร้ายก็ไม่สามารถเอาชนะได้ ยิ่งไปกว่านั้นแกนคริสตัลของหนูไฟมีโอกาสปรากฏน้อยมากบางทีอาจไม่มีแกนคริสตัลสักอันแม้ว่าเขาจะฆ่าหนูไฟทั้งหมดในเทือกเขาสัตว์ร้ายก็ตามหลินเย่าหยางปวดหัวแต่ถ้าเขาไม่ใช้วิธีสร้างอาวุธที่ระบบจัดให้เขาจะไม่สามารถหาอาวุธที่ดีกว่าได้แล้วเขาก็จะถูกผู้อาวุโสหลินผู้ชั่วร้ายฆ่าในสามวันต่อมา หลินเย่าหยางลังเลแล้วหยิบกระปุกเงินออกมาจากปลายเตียงของเขามีเหรียญทองหลายสิบเหรียญอยู่ในนั้นนี่คือเงินที่หลินเย่าหยางทำงานหนักเพื่อเก็บออมก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนไร้ค่าเหรียญทองหนึ่งเหรียญก็เพียงพอสำหรับคนธรรมดาที่จะใช้ชีวิตปกติได้หนึ่งปี มีเหรียญทองมากมายที่นี่เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนอิจฉาหลินเย่าหยางเทเงินทั้งหมดจากกระปุกลงในกระเป๋าเงินนันบอได้ประมาณหกสิบเหรียญเขาจะออกไปลองเสี่ยงโชคเพื่อดูว่าสามารถซื้อแกนคริสตัลของสัตว์ร้ายได้หรือไม่ตราบใดที่อาวุธมีเอฟเฟกต์พิเศษเล็กน้อยมูลค่าของมันสามารถเพิ่มขึ้นได้หลายสิบหรือหลายร้อยเท่าในพริบตา ดังนั้นอาชีพนักหลอมอาวุธจึงถือเป็นหนึ่งในอาชีพที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแม้ว่ามันจะเป็นระดับต่ำสุดทั่วไปตราบใดที่คุณสร้างอาวุธที่มีเอฟเฟกต์ได้ก็จะมีกองกำลังนับไม่ถ้วนที่ต่อสู้เพื่อมัน บทที่สามหลินเย่าหยางแค่คิดว่าตัวเองอาจกลายเป็นนักหลอมอาวุธด้วยระบบนี้หัวใจของเขาก็ร้อนรุ่มขึ้นมาฮือหือแม้ว่าฉันจะฝึกฝนไม่ได้แต่หากฉันพึ่งการหลอมอาวุธนี้หลินฟางก็ต้องเลียรองเท้าของฉันหลินเย่าหยางหยิบถุงเงินพร้อมที่จะออกไปแต่ทันทีที่เขากำลังจะก้าวออกจากห้องเสียงแจ้งเตือนในหัวของเขาก็ดังขึ้น ตรวจพบว่าคะแนนปัจจุบันของคุณเพียงพอคุณต้องการใช้คะแนนแลกเปลี่ยนระดับถัดไปหรือไม่เมื่อเสียงแจ้งเตือนจบหลินเย่าหยางก็เงียบลงหลินเย่าหยางถามในใจใช้คะแนนแลกเปลี่ยนระดับได้ด้วยเหรอใช่ระบบตอบเมื่อได้ยินเช่นนั้นแววตาของหลินเย่าหยางก็เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ จริงหรือฉันจะฝึกฝนต่อไปได้จริงๆหรือดีฉันต้องการแลกเปลี่ยนระดับหลินเย่าหยางตะโกนในใจผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งต้องใช้ห้าคะแนนปัจจุบันคุณมีสิบคะแนนต้องการแลกเปลี่ยนหรือไม่หลินเย่าหยางไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเขาตอบใช่ในใจทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเย็นลงราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา ดวงตาของหลินเย่าหยางสว่างขึ้นแน่นอนว่าเขารู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นมันคือพลังชี่กลับคืนสู่ร่างกายของเขาอีกครั้งหลินเย่าหยางตรวจสอบร่างกายตัวเองอย่างรวดเร็ว พบว่ากล้ามเนื้อและเส้นลมปราณที่บาดเจ็บบางส่วนในร่างกายของเขาได้รับการซ่อมแซมและพลังชี่ก็ไหลเวียนอยู่ในเส้นลมปราณเหล่านี้ หลินเย่าหยางเคยเป็นจอมยุทธขั้นแปดแน่นอนว่าเขาสามารถรู้สึกได้ทันทีนี่คือปริมาณพลังชี่ในขีดจำกัดที่ผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งจะมีได้กล่าวอีกในหนึ่งหากฉันแลกเปลี่ยนจนเป็นขั้นสิบกล้ามเนื้อและเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายของฉันก็สามารถซ่อมแซมได้ หลินเย่าหยางอารมณ์ดีระบบนี้มาได้ถูกเวลาจริงๆเขาเพิ่งถูกทอดทิ้งตระกูลหลินหยุดมอบทรัพยากรทุกชนิดเป็นผลให้หลินเย่าหยางแทบจะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้พวกเขาไม่เชื่อว่าหลินเย่าหยางจะกลับมาได้หลินเย่าหยางเดินออกจากห้องทันใดนั้นก็มีเงาหนึ่งแวบเข้ามาตรงหน้าเขาเป็นเด็กหญิงตัวน้อยราวกับแกะสลักด้วยหยกสีชมพูดวงตาของเธอโตดูน่ารักมาก เมื่อเห็นหลินเย่าหยางออกมาเธอก็เข้ามาหาและถามหลินเย่าหยางทันทีพี่เย่าหยางเป็นอย่างที่หลินฟางพูดจริงๆหรือคุณทำดาบประจำตระกูลหายเหรออะคุณต้องรีบหนีไปไม่งั้นผู้อาวุโสหลินจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน เด็กหญิงตัวน้อยพูดกับหลินเย่าหยางด้วยความกังวลหลินเย่าหยางตกตะลึงเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ชื่อหลินเจียเธอเป็นลูกสาวของบุคคลสำคัญในตระกูลตอนที่หลินเย่าหยางยังเป็นอัจฉริยะเธอเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาที่สำคัญก็คือหลินเจียไม่ได้ทำตัวห่างเหินหลังจากที่หลินเย่าหยางถูกทอดทิ้งแต่ยังคงพูดคุยและหัวเราะกับหลินเย่าหยางเช่นเคย ดังนั้นหลินเย่าหยางจึงชอบหลินเจียมาก ยิ่งไปกว่านั้นหลินเจียยังเป็นอัจฉริยะด้านการฝึกฝนอายุเพียงสิบห้าปีเธอก็เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าแล้วเมื่อหลินเย่าหยางเห็นว่าเป็นหลินเจียเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันฉันมีวิธีแก้ไขหลินเจียคิดว่าหลินเย่าหยางกำลังพูดจาโอ้อวดตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์และอำนาจจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรเธอจึงขมวดคิ้วและพูดกับหลินเย่าหยางว่าพี่เย่าหยางคุณไม่จำเป็นต้องยึดติด ก่อนที่คำพูดของหลินเจียจะจบหลินเย่าหยางก็ยกมือขึ้นหลินเย่าหยางใช้พลังชี่ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาคว้าหินก้อนเล็กๆบนพื้นให้ลอยขึ้นเมื่อหลินเจียเห็นการกระทำนี้เธอก็ตกใจและพูดว่าพี่เย่าหยางหรือว่าหลินเย่าหยางหัวเราะและพูดว่าเอาล่ะคุณไม่ต้องกังวลฉันจะแก้ปัญหาเหล่านี้เอง หลังจากนั้นหลินเย่าหยางก็สัมผัสศีรษะเล็กๆของหลินเจียแล้วเดินผ่านเธอไปตอนนี้หลินเย่าหยางไม่มีเวลามาชักช้าเขาต้องผลิตอาวุธวิญญาณให้ได้ในสามวันหากทำไม่ได้เขาจะถูกฆ่าหลินเย่าหยางเดินออกจากตระกูลหลินไปได้ไม่ไกลนักก็ได้ยินเสียงโอ้นี่ไม่ใช่อัจฉริยะหลินเย่าหยางหรอกหรือฉันได้ยินมาว่าคุณทำดาบประจำตระกูลหายคุณยังไม่ไปหาผู้อาวุโสหลินเพื่อรับความตายอีกหรือ หลินเย่าหยางหันศีรษะไปมองชายที่พูดอยู่คือหลินหูลูกชายของผู้อาวุโสที่สามแห่งตระกูลหลินแม้ว่าเขาจะมีสถานะสูงแต่พรสวรรค์ในการฝึกฝนของเขากลับไม่ดีนักเขาเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นสามในวัยที่มากขนาดนี้หลินหูเองก็รู้ว่าตัวเองไร้ค่าแค่ไหนเขาจึงละทิ้งแผนการฝึกฝนและกินเพื่อรอวันตายที่บ้าน ตั้งแต่หลินเย่าหยางสูญเสียการฝึกฝนหลินหูก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็คือการกลั่นแกล้งหลินเย่าหยางเมื่อหลินเย่าหยางเห็นว่าเป็นหลินหูเขาก็หวนคิดถึงคำพูดของหลินหูในอดีตขึ้นมาวันนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วจึงส่งเสียงฮึดฮัดอย่างเย็นชาหลินหูคุณอยากมีปัญหาหรือ หลังจากได้ยินสิ่งที่หลินเย่าหยางพูดหลินหูก็ตกตะลึงจากนั้นเขาก็หัวเราะอย่างโกรธเคืองและพูดเสียงดังหลินเย่าหยางคุณคิดว่าคุณยังเป็นอัจฉริยะอยู่หรือตอนนี้คุณไม่ได้ดีไปกว่าฉันหรอกให้ฉันดูว่าทำไมคุณถึงกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าฉันเมื่อพูดจบหลินหูก็หยิบไม้จากพื้น ข้างๆขึ้นมาโดยใช้พลังขั้นสามของเขาแล้ววิ่งไปหาหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางไม่ร้อนรนอย่างน้อยเขาก็เคยเป็นจอมยุทธมาก่อนก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ตอบโต้หลินหูเพราะไม่มีพลังชี่ในร่างกายเขาไม่มีพละกำลังที่จะต่อสู้กลับแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งแล้ว หลินเย่าหยางมั่นใจว่าด้วยประสบการณ์อันมากมายของเขาไก่ที่อ่อนแออย่างหลินหูไม่มีทางกดดันเขาได้เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หลินเย่าหยางก็ไม่หลบเขากระโจนไปข้างหน้าเพื่อเผชิญหน้าหลินหูรู้สึกประหลาดใจเขาไม่รู้ว่าหลินเย่าหยางกำลังทำอะไรอยู่แต่หลินหูก็ไม่ใช่คนโง่ เขาไม่ได้ประเมินศัตรูต่ำเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆเขารวบรวมพลังชี่ทั้งหมดเพื่อต้องการเอาชนะหลินเย่าหยางในการโจมตีครั้งเดียวอย่างน้อยหลินหูก็เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นสามพลังชี่ทั้งหมดในร่างกายของเขานั้นเกินกว่าร่างกายของหลินเย่าหยางจะทนได้อย่างแน่นอน น่าเสียดายที่หลินเย่าหยางในตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วหลินเย่าหยางเคลื่อนไหวพลังชี่ในร่างกายสร้างลมที่เท้าของเขาและหลบการโจมตีของหลินหูได้อย่างง่ายดาย บทที่สี่เมื่อไม้ของหลินหูพลาดจากเป้าหมายร่างกายของเขาก็เซไปข้างหน้าหลินเย่าหยางคว้าไม้ไว้ในมือความคิดย่อยสลายแวบเข้ามาในหัวในทันใดนั้นไม้ในมือของหลินหูก็กลายเป็นกองขี้เถ้าบนพื้นในหัวของหลินเย่าหยางได้ยินเสียงไอเทมระดับต่ำเกินไปไม่มีคะแนน หลินเย่าหยางไม่ได้แปลกใจมากนักหากไม้ก็สามารถแลกคะแนนได้ระบบคงจะผิดปกติเล็กน้อยหลินหูยืนนิ่งสับสนไปชั่วขณะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม้ในมือของเขาถูกทุบไม่ใช่แค่เป็นชิ้นๆแต่ถูกทุบจนเป็นกองขี้เถ้าหลินเย่าหยางต่อยท้องของหลินหูด้วยหมัดทำให้หลินหูกระเด็นออกไปสองเมตร หลินหูตกใจมากจนพูดไม่ออกเขาเปิดปากและมองหลินเย่าหยางด้วยความไม่เชื่อใครบอกว่าหลินเย่าหยางเป็นแค่คนไร้ค่าผิดแล้วหลินเย่าหยางต้องหลอกลวงทุกคนแน่ๆปรากฏว่าหลินเย่าหยางแซงทำเป็นอ่อนแอหลินหูไม่เข้าใจว่าทำไมหลินเย่าหยางจึงแซงทำเช่นนี้แต่หลินหูรู้ว่าหลินเย่าหยางใช้พลังชี่ เขาไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของหลินเย่าหยางได้แม้ว่าจะฝึกฝนอีกแปดสิบปีก็ตามเขาเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธขั้นสามตัวเล็กๆที่ไม่อาจล่วงเกินเขาได้หากบุคคลสำคัญยอของตระกูลหลินรู้ว่าหลินเย่าหยางยังคงมีชี่อยู่แล้วเขาล่วงเกินอีกฝ่ายแม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายของผู้อาวุโสที่สามของตระกูลหลินก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ หลินเย่าหยางหัวเราะ เขาเดินไปข้างหน้าแล้วแต่หลินหูทำไมคุณอยากทุบตีฉันอีกไหมหลินหูคุกเข่าสั่นผีผีพี่หยางฉันผิดไปแล้วโปรดอย่าทุบตีฉันหลินหูกลัวที่จะกวนใจหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางขมวดคิ้วอย่างเย็นชาแล้วพูดกับหลินหูว่าหลินหูอย่าให้เรื่องวันนี้แพร่งพรายออกไปจะดีกว่าถ้าฉันได้ยินว่ามีคนรู้ฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าคุณพ่อของคุณก็ช่วยไม่ได้ หลินเย่าหยางพูดอย่างเย็นชาหลินหูก็กลัวจนเหงื่อหยดใช่ใช่ใช่หลินหูตอบโดยไม่กล้าคัดค้านมีคนรับใช้ไม่กี่คนเท่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้รอบๆหลินเย่าหยางหันศีรษะและพูดเสียงดังว่าฮ่าฮ่าพวกคุณควรทำยังไงควรรู้ในใจอยากแพร่งพรายออกมาก็ไม่เป็นไรแต่ควรภาวนาว่าฉันจะไม่รู้มิฉะนั้นเทพเจ้าก็ช่วยคุณไม่ได้ หลินเย่าหยางรู้สึกได้ว่าสายตาของคนรับใช้เหล่านี้ที่มองดูตัวเองเปลี่ยนไปมีร่องรอยของความเกรงขามและความกลัวมากขึ้นหลังจากข่มขู่คนรับใช้เหล่านี้แล้วหลินเย่าหยางก็ออกจากตระกูลหลินไปทันทีหลังจากเหตุการณ์นั้นหลินเย่าหยางก็อารมณ์ดี เขาตระหนักว่าความแข็งแกร่งมีความสำคัญเพียงใดหลังจากสูญเสียการฝึกฝนคนอื่นจะเคารพคุณหรือไม่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคุณหากความแข็งแกร่งเพียงพอจะมีผู้คนนับไม่ถ้วนคอยประจบประแจงคุณเองหลินเย่าหยางสูดหายใจเข้าลึกๆและปรับความคิดของเขา เขาไปที่ตลาดของเมืองชิงเย่มันเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองชิงเย่มีอาวุธยารักษาโรคแม้แต่ทักษะลับของศิลปะการต่อสู้และแกนคริสตัลสัตว์ร้ายตราบใดที่คุณจ่ายไหวคุณก็สามารถหาสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดของสถานที่เล็กๆอย่างเมืองชิงเย่คุณภาพของสิ่งของที่สามารถพบได้จะไม่สูงนัก ก่อนที่หลินเย่าหยางจะไปถึงตลาดเขาก็ได้ยินเสียงร้อนแรงดังมาแต่ไกลหลินเย่าหยางเดินไปที่นั่นอย่างรวดเร็วโดยคิดว่าถ้าซื้อแกนคริสตัลสัตว์ร้ายในตลาดได้นั่นจะดีที่สุดถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ต้องหาทางอื่นหลินเย่าหยางมองไปที่ภูเขาใหญ่มีสัตว์ร้ายหลายประเภทอยู่ในนั้นยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็จะยิ่งพบกับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น ตามตำนาน ในส่วนลึกที่สุดของเทือกเขาสัตว์ร้ายนี้มีสัตว์ร้ายที่สามารถแข่งขันกับบุคคลระดับสูงในการฝึกศิลปะการต่อสู้ได้ปรัชญยุทธตัวละครระดับสูงที่สามารถฆ่าคนได้ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวกระทืบเท้าข้างเดียวผู้คนรอบข้างต้องหวาดกลัวดวงตาของหลินเย่าหยางเป็นประกายร้อนแรง หากเขาสามารถกลายเป็นปรัชญยุทธได้ตระกูลหลินของเขาก็จะกลายเป็นตระกูลใหญ่บนแผ่นดินใหญ่ได้จะมีตระกูลนับไม่ถ้วนกระตือรือร้นที่จะแต่งงานเชื่อมสัมพันธกับตระกูลหลินเพื่อขึ้นเรือลำใหญ่ระหว่างที่หลินเย่าหยางกำลังคิดอย่างมีความสุขทันใดนั้นเสียงรถม้าก็ดังมาจากด้านข้างของเขามันมีความเร็วมากเมื่อหลินเย่าหยางรู้ตัวเขาก็รีบกลิ้งหลบไปที่ริมถนนจากนั้นรถม้าก็วิ่งทับตำแหน่งเดิมของหลินเย่าหยางอย่างไม่ปราณี หากหลินเย่าหยางไม่หลบมัน ผลที่ตามมาคงไม่สามารถจินตนาการได้เมื่อหลินเย่าหยางลุกขึ้นใบหน้าของเขาก็ดูน่าเกลียดรถม้าหยุดลงไม่ไกลนักมีศีรษะโผล่ออกมาพูดกับหลินเย่าหยางด้วยความอาฆาตแค้นว่าโยนี่ไม่ใช่อัจฉริยะหลินหรอกหรือฉันเกือบจะชนคุณเมื่อกี้ฉันขอโทษ จริงๆชายคนนั้นพูดขอโทษแต่ไม่มีความรู้สึกเสียใจบนใบหน้าของเขาจากนั้นชายคนนั้นก็หยิบเหรียญทองแดงออกมาจากกระเป๋าโยนลงบนพื้นแล้วพูดว่าอัจฉริยะหลินฉันเสียใจกับคุณคุณสามารถเอาเงินนี้ไปซื้อแพนเค้กได้ฮ่าฮ่าฮ่า ชายในรถมาหัวเราะคนรับใช้ของเขาก็หัวเราะเยาะหลินเย่าหยางเช่นกัน จากนั้นก็ขับรถมาออกไปใบหน้าของหลินเย่าหยางน่าเกลียดชายผู้นั้นมาจากตระกูลเฉามีชื่อว่าเฉาปินตระกูลเฉาเป็นอีกตระกูลหนึ่งในเมืองชิงเย่โดยปกติแล้วพวกเขาจะไม่เป็นมิตรกับตระกูลหลินยิ่งกว่านั้นหลังจากที่หลินเย่าหยางถูกละทิ้งตระกูลเฉาก็ไม่ได้พูดจาเสียดสีน้อยลงเลย การที่หลินเย่าหยางมีชีวิตที่น่าสังเวชในตระกูลหลินคำพูดเสียดสีจากตระกูลเฉาพูดก็มีอิทธิพลเช่นกันเพราะคนที่ดูแลตระกูลหลินคิดว่าหลินเย่าหยางทำให้ตระกูลเสื่อมเสียชื่อเสียงดังนั้นพวกเขาจึงไม่พอใจหลินเย่าหยางหลังจากที่หลินเย่าหยางลุกขึ้นก็ตบฝุ่นบนร่างกายของเขาแล้วคิดในใจเฉาปินรอก่อนเถอะเมื่อถึงเวลาที่ฉันฟื้นกำลังแกจะไม่ได้อยู่ดีอย่างแน่นอน หลินเย่าหยางเดินไปที่ตลาดในตลาดมีแผงขายของมากมายบนถนนที่พลุกพล่านขายของแปลกๆมากมายแน่นอนว่ามีคนหลอกเอาเงินคนที่ไม่รู้จักสินค้าอยู่บ้างตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ตรงหน้าหลินเย่าหยางเขาขายสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าเป็นหัวของเสือธรรมดาแต่บอกว่าเป็นหัวสัตว์ปีศาจซึ่งเทียบเท่ากับจอมยุทธขั้นสาม ราคาเสนอคือหนึ่งร้อยเหรียญทองอย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนมากที่ตั้งใจฟังและเชื่อมัน บทที่ห้าหลินเย่าหยางเหลือบมองและรู้ว่ามันไม่ใช่หัวสัตว์ปีศาจเหนือสิ่งอื่นใดหลินเย่าหยางรู้จักเจ้าของแผงคนนี้ที่อยู่ในตลาดมาเป็นเวลานานไม่มีใครรู้จักชื่อของเขาทุกคนแค่เรียกเขาว่าลุงสามเพียงเท่านั้นเขามักจะหลอกผู้ฝึกฝนที่โง่เขลาและไร้ความรู้หลายคนที่ผ่านไปมาแบบนี้ตลอดแม้แต่รุ่นเยาว์หลายคนของตระกูลใหญ่ในเมืองชิงเย่ก็ถูกลุงสามคนนี้โกงมาแล้ว มีบางคนที่สงสัยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะไม่มีใครสร้างปัญหาให้ลุงสามเลย แน่นอนว่ามีสาวกจากนิกายใหญ่ที่ออกมาสัมผัสประสบการณ์เมื่อเขากลับนิกายถึงรู้ว่าถูกหลอกแล้วด้วยความโกรธเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญหลายคนในนิกายมาที่เมืองชิงเย่เพื่อค้นหาปัญหากับลุงสาม ในบรรดาผู้คนที่ถูกเรียกโดยคนคนนั้นมีบุคคลระดับจอมยุทธหลายคนแม้แต่คนที่เป็นผู้นำก็เป็นชายร่างใหญ่ระดับปรมาจารย์ยุทธบุคและระดับนั้นไม่สามารถพบได้ในเมืองชิงเย่ผู้คนในเมืองชิงเย่ส่วนใหญ่อยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธอย่างมากก็เพียงระดับเก้าตลอดชีวิตไม่สามารถข้ามผ่านกำแพงนั้นได้ ผู้ที่สามารถเป็นจอมยุทธมีน้อยมากมีเพียงนายกเทศมนตรีของเมืองเท่านั้น นอกจากนี้นายกเทศมนตรีของเมืองก็หยุดอยู่ที่ระดับจอมยุทธขั้นหนึ่งเท่านั้นและไม่สามารถยกระดับขึ้นไปได้อีกระดับการฝึกฝนของโลกนี้สามารถแบ่งได้เป็นเก้าระดับได้แก่ผู้ฝึกยุทธจอมยุทธปรมาจารย์ยุทธเจ้ายุทธเหนือยุทธราชายุทธจักรพรรดิปรัชยุทธและเทพยุทธ การสามารถไปถึงปราชญ์ยุทธได้หมายความว่าคุณได้ไปถึงจุดสูงสุดของโลกแล้วปราชญ์ยุทธเป็นผู้กำหนดทิศทางของโลกอย่างแท้จริงส่วนเทพยุทธเป็นเพียงตำนานตั้งแต่สมัยโบราณเท่านั้น เพราะในปัจจุบันไม่เคยเห็นใครบรรลุระดับเทพยุทธมาก่อนมีเพียงชื่อเท่านั้นที่หลงเหลือให้หลินเย่าหยางจินตนาการเมื่อสาวกของนิกายกับพรรคพวกมาพบลุงสามไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้นมีเพียงชายระดับปรมาจารย์ยุทธเท่านั้นที่ถอยกลับอย่างเคารพโดยหันหน้าไปทางบ้านของลุงสามหันหลังให้กับถนนหลังจากเดินถอยหลังอยู่หลายร้อยเมตรค่อยหันกลับและจากไปอย่างรวดเร็วไม่มีใครเห็นกลุ่มคนที่มากับเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมาลุงสามก็กลายเป็นสิ่งต้องห้ามในหมู่ผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองชิงเย่ ไม่มีใครกล้ายั่วยุเขารวมถึงตระกูลหลินของหลินเย่าหยางด้วยมีหลายตระกูลส่งคนไปติดต่อกับลุงสามแต่ไม่มีใครได้รับคำตอบ ตระกูลเหล่านี้ต้องยอมแพ้และในเวลาเดียวกันก็เตือนคนรุ่นใหม่ในตระกูลว่าพวกเขาไม่ควรยั่วยุลุงสามเพราะมันอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมแบบล้างตระกูลกลับมาที่หัวสัตว์ปีศาจที่ว่าซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นหัวเสือธรรมดาสัตว์ปีศาจมีประสิทธิภาพการต่อสู้เทียบเท่ากับจอมยุทธระดับสามยิ่งไปกว่านั้นแกนคริสตัลของสัตว์ปีศาจมักจะอยู่ที่หว่างคิ้วของสัตว์ปีศาจ ดังนั้นในหัวของสัตว์ปีศาจจะมีร่องตรงหว่างคิ้วหากผู้โชคดีฆ่าสัตว์ปีศาจได้ก็ต้องเอาแกนคริสตัลออกไปอย่างไรก็ตามหัวเสือตัวนี้หว่างคิ้วเรียบไม่มีร่องใดๆดูจากผู้คนเหล่านี้ที่กำลังมุงดูส่วนใหญ่คือเด็กจากตระกูลที่ยังไม่ได้ฝึกฝนแน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างสัตว์ปีศาจกับสัตว์ธรรมดา ทหารรับจ้างที่ไปที่เทือกเขาสัตว์ร้ายตลอดทั้งปีไม่มีใครมามุงดูพวกเขารู้ดีว่ามันเป็นเพียงกลอุบายเพื่อหลอกลวงคนโง่อย่างไรก็ตามทหารรับจ้างเหล่านี้มีความสุขที่ได้เห็นนายน้อยและคุณหนูในตระกูลเหล่านี้ถูกหลอกลวงไม่มีใครเตือนพวกเขาหลินเย่าหยางส่ายหัวพร้อมรอยยิ้มและหันหลังจากไป เขามาซื้อแกนคริสตัลไม่อยากเสียเวลาสิ่งที่หลินเย่าหยางไม่รู้ก็คือเมื่อเขาหันหลังจากไปลุงสามที่กำลังหลอกล่อนายน้อยและคุณหนูเหล่านั้นจู่ๆก็จับจ้องไปที่หลังของหลินเย่าหยางมีแสงที่ครุ่นคิดฉายผ่านดวงตาของเขาหลินเย่าหยางไม่รู้เรื่องนี้เขากำลังเดินเตร่ไป รอบๆตลาดทันใดนั้นเขาก็เห็นร้านขายอาวุธจิตใจของเขาเปลี่ยนไปคิดว่าอาวุธที่ถูกย่อยสลายก่อนหน้านี้ทำให้เขาได้รับสิบคะแนนทำไมฉันไม่ซื้ออาวุธเอามาย่อยเพื่อรับคะแนนแล้วยกระดับอย่างรวดเร็วดาบก่อนหน้านี้แลกได้สิบคะแนนจากศูนย์ถึงขั้นหนึ่งมีค่าใช้จ่ายห้าคะแนนถึงขั้นสองต้องการสิบคะแนน หลินเย่าหยางคิดว่าการซื้อดาบเหล็กธรรมดาต้องการเพียงเหรียญเงินเช่นนั้นเหรียญทองในมือของเขาน่าจะสามารถยกระดับตัวเองให้ไปถึงระดับจอมยุทธหรือแม้แต่ปรมาจารย์ยุทธได้น้ำลายของหลินเย่าหยางกำลังจะไหลออกมาเขาจึงรีบไปที่ร้านขายอาวุธหยิบดาบขึ้นมาและถามเจ้าของร้านขายอาวุธว่าดาบเล่มนี้ราคาเท่าไหร่ เจ้าของร้านขายอาวุธเห็นว่าธุรกิจกำลังจะมาก็อารมณ์ดีขึ้นมาทันใดจากนั้นเขาก็มองไปที่หลินเย่าหยางอย่างระมัดระวังเขาเห็นว่าหลินเย่าหยางแต่งตัวเรียบร้อยและท่าทางของเขาไม่ได้เหมือนคนมาก่อกวน เจ้าของร้านขายอาวุธมองสัญลักษณ์ที่เอวของหลินเย่าหยางมีป่าขนาดใหญ่บนนั้นเขารู้ทันทีว่านี่คือสมาชิกของตระกูลหลินรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็ยิ่งชัดเจนขึ้นสมาชิกในตระกูลเหล่านี้โง่เขลาแต่มีเงินมากมายเขาหันไปมองดาบเหล็กธรรมดาที่ราคาสองเหรียญเงินแล้วพูดว่าแปดเหรียญเงินไม่มีส่วนลด เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินเขาก็หัวเราะและพูดว่าดาบขยะที่ทำด้วยเหล็กหมูราคาสองเหรียญเงินไม่ใช่หรือเจ้าของร้านขายอาวุธไม่พอใจเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขากล่าวว่าทำไมคุณถึงพูดว่าดาบของฉันเป็นดาบขยะฉันจะบอกคุณฉันขายอาวุธที่นี่มายี่สิบปีแล้วไม่มีใครกล้าพูดว่าดาบของฉันเป็นขยะเด็กน้อย ถ้าอยากซื้อก็ซื้อหากไม่ซื้อก็วางดาบลงแปดเหรียญเงินไม่ใช่สองเหรียญเงิน หลินเย่าหยางขมวดคิ้วก้มหัวลงและมองดาบในมืออย่างระมัดระวังมันเป็นดาบที่ถูกผลิตมาเป็นเวลานานสีของตัวดาบเข้มขึ้นเล็กน้อยซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ทักษะของช่างตีดาบที่ดีอะไรยิ่งไปกว่านั้นใบดาบก็หนาเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าตอนที่ช่างลับดาบเขาให้เวลากับมันไม่เพียงพอ นักดาบรู้เรื่องเหล่านี้หลังจากซื้อดาบไปแล้วต้องใช้เวลามากในการลับดาบเพื่อทำให้ใบดาบคมหลินเย่าหยางรู้ว่าดาบเล่มนี้ไร้ประโยชน์หากเขาใช้ขยะประเภทนี้ในการต่อสู้เขาจะถูกฆ่า